กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห บดๆ มืดๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ วันนี้จะเป๋นปลาหมึกทาโกะแจ้น้ำปลา ซีฟู้ดปลาฮ้า พ่อแม่พี่น้อง มันจะไปถ่ายตี้ฮ่ม กะเวลาบดมืดมันก็จะมืดเนาะ แสงมันก็จะบ่หัน พ่อแม่พี่น้อง เวลามานั่งก๋างแจ้งแดดก็มาอี้เนี่ยเนาะ <laughs> มันบ่มีอะหยังพอดีเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวเข้าไปมันงาม ปลาหมึกทาโกะเนี่ย <laughs> ขออนุญาตย้ายตี้ก่อนนะ พ่อแม่พี่น้อง แดดมาแฮงล้ำ ลุยกั๋นต่อ แดดก็ออก ฝนก็ตก พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแดดออก นกกระจอกจะออกจากรังเนาะ มีกลิ่นของปลาหมึก พ่อแม่พี่น้อง น้อยๆ เนื้อ หนังตังนอกเหมือนกรอบๆ นะ กรอบๆ หนึบๆ แต่ถ้าตั๋วใหญ่ล้ำมันก็จะออกไปตางเหนียวหน้อยนะ พ่อแม่พี่น้อง กรอบๆ กรอบๆ หนึบๆ ฝนตกเฉยเลยป้อแม่ปี้น้อง หนวดลำป้อแม่ปี้น้อง เฮาจะมาลองกิ๋นตั๋วผ่อ มืดมาอย่างหนักหน่วง ป้อแม่พี่น้อง เขียนมาฮ้องอยู่ฮาวเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ผมบ่ฮู้ว่าจะได้กลับไปอู้ก๋าง อู้ไทยก่อนี่ ป้อแม่ปี้น้อง มันระบบแปลภาษา ป้อแม่ปี้น้อง ระบบแปลภาษาถ้าเฮาอู้ไทยก๋างเนี่ยนะ เวลามันแปลเป๋นภาษาเกาหลีก็ หรือว่าญี่ปุ่น หรือว่าอังกฤษ หรือว่าหยังนี่นะ มันจะแปลแม่น ป้อแม่ปี้น้อง โอเคนะ แต่ถ้าเฮาอู้กำเมืองเนี่ย <laughs> เป๋นบางครั้งจะแปลผิดแปลถูก คน อังกฤษผ่อ มันก็จะมีพากย์เป๋นอังกฤษเลย ป้อแม่ปี้น้อง เวลาต้อมอู้นะ ถ้าคนเกาหลีใต้ผ่อ ก็จะอู้ง่ายๆ ก็ภาษาก็จะมีคนพากย์ปั๊บเปลี่ยนเป๋นอัตโนมัติ ป้อแม่ปี้น้อง และทีนี้มันความแม่นยำมันจะน้อยลง ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าจากเฮาอู้กำเมืองเนี่ย มันจะก๋ายเป๋นพวกอังกฤษเกาหลีเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ภาษา แต่ถ้าต้อมมาเปลี่ยนเป๋นอู้ไทยก๋างอะ ความแม่นยำในก๋านแปลภาษาก็จะ เปอร์เซ็นต์มันก็จะแปลแม่นแปลถูก ป้อแม่ปี้น้อง รสชาติป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดฮ้อนเข้าปาก พาว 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 ยิ่งซดน้ำซดหยังนะ โห เผ็ดส้มมาเต็มๆ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าอู้กำเมืองต้องว่าเปอร์เซ็นต์ในก๋านถูกต้องในก๋านแปลภาษาน้อย ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> อย่างเช่นส้ม ป้อแม่ปี้น้อง บ้านเฮากำเมืองกับส้มเนาะ ก๋างมันเป๋นเปรี้ยว ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ เขียวแต๊เขียวว่า ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้อมก็อยากจะแจ้งป้อแม่ปี้น้องล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เผื่ออนาคตต้องได้อู้ไทยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ไทยก๋าง เพราะว่าก๋านแปลภาษามันจะได้ถูกต้อง ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าอู้กำเมือง อาจจะมีกำเมืองพ่อง ก๋างพ่อง แต่จะเน้นไปตางอู้ก๋างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวระบบแปลภาษามันจะแปลผิดๆ ถูกๆ ป้อแม่ปี้น้อง อย่างเช่นต้อมบอกรสชาติเนี่ย เผ็ดส้มบ้านเฮาเนี่ย ตี้แต๊ภาคกลางมันก็ต้องเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มันจะแปลผิด จะแปลก๋ายเป๋นว่าต้องไปกิ๋นส้ม ส้มตี้เป๋นลูกๆ เนี่ย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็จะประมาณนั้น แล้วก็แหมหลายกำหลายอย่าง ตี้อาจจะแปลบ่ถูกต้อง แล้วก็คนต่างประเทศเปิ้นผ่อ คนต่างประเทศเปิ้นผ่อแล้วมันจะก๋ายเป๋นว่าแปลมันผิดๆถูกๆ อย่างนั้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อนาคตต้อมอาจจะอู้ก๋างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพื่อความแปลภาษาหื้อมันถูกต้องเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต่างประเทศเปิ้นจะได้ผ่อ แล้วก็เวลาอู้จะได้แปลได้ถูกต้องเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ก่อนจะแจ้งหื้อป้อแม่ปี้น้องได้รับทราบก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางครั้งว่า เอ้ย อู้เมียงกว่า อู้หยังกว่า ต้อมก็บ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมอยากหื้อต้อมแบบชอบแบบใดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมก็บ่ฮู้ จะใดก็คอมเมนต์มาเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้อมก็ยินดีแก้ไขและปรับปรุงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าท่านผู้ชม ป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน อู้ก๋างอู้หยังก็ได้ แต่ก็มีปะแลดเมียง มีอะหยังพ่องอะหยังนี่ มันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ทุกอย่างขึ้นอยู่ตี้ท่านผู้ชมและคนผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะใดต้อมก็น้อมรับกำติชม แล้วก็คอมเมนต์มาตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมก็อยากจะฮู้เหมือนว่าถ้าต้อมอู้ก๋างก็จะเป๋นจะใดพ่องเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ฝากป้อแม่ปี้น้องคอมเมนต์มาคุยกั๋นจิ่มเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ฝน ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> มืดมาเขียวปั๊ด เมื่อกี้ไปนั่งข้างตรงนา นั่งได้กำเดียว แดดมาฝนลงเม็ด ป้อแม่ปี้น้อง ปอแปะ ปอแปะ อันนี้แดดมา ป้อแม่ปี้น้อง แต่ฝนบ่มา ลมปั๊ด เมฆเขียวไปหมดละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลมช่วงบน ลมแฮง ก็โอเคผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม